สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่พามาดู ผักบุ้งที่แม่ ลงคลิปไปเมื่อว่าห้าวันที่ผ่านมานะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม ลักษณะนี้เนาะเรานอนลงไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็ขึ้นทุกอันนะคะ เพื่อนๆดูสิ เห็นไหมจะลักษณะไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำได้เหมือนกันเนาะเนี่ย เห็นไหมได้ผลนะคะ นี่แล้วก็นี่ สองกระมังนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่นะคะ แม่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เอานอนตากแดดไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังแม่จะพา มาทำนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ อันนี้แม่ ทดลองทำแล้วก็เอาตากแดดไว้ก่อน เดี๋ยวได้ผลยังไงแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าได้ผลแล้วจะมาสอนเพื่อนๆทำด้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ อันนี้ก็เป็น เป็น นี่เป็นน้ำหมักของแม่นะคะ เป็นน้ำหมักของแม่ อันนี้แม่ก็ไปรดไปราดต้นไม้นะคะ น้ำหมักของแม่ สูตรที่แม่ทำขึ้นมาเองนะคะ เอาไปรดต้นไม้ต้นดอกไม้นะคะ แล้วก็นั่นนะคะ นั่นนะคะ ดอกคุณนายตื่นสายออกเพียบเลยนะคะ ออกทุกวันนะคะ แม่ใช้จริงแล้วก็เอามาทดลองจริง แล้วก็เอามาลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกอย่างแม่ต้องทดลองก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใช้ได้จริง เนาะ นี่ก็เป็นมะละกอที่แม่เอาน้ำหมักมาราดนะคะ ดกไหมคะเพื่อนๆ ก็ได้อยู่เนาะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ที่แม่เอาน้ำหมักมาราดไว้นะคะ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วแม่ก็จะพาไปดูต้นที่ไม่ได้ราดน้ำหมักเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ไม่ได้ราดน้ำหมักเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิ ดูข้างบนนะคะ มีติดไม่กี่ลูกนี่นะคะ ไม่ติดเลยนะ ไหมแม่น้ำหมักมาราดนะคะ นี่ต้นยอนี่ค่ะ แม่ก็เอาน้ำหมักมาราดเนาะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นมะนาวของแม่นะคะ ที่แม่เอาน้ำหมักมาราดนะคะ ดูสิคะ เต็มเลยเพื่อนๆดูนะคะ นี่ นะคะ มะนาวของแม่นะคะ นี่เนาะ ออกลูกเยอะเลยนะคะ เห็นไหมกล้องไม่โฟกัสเห็นไหมคะ เต็มเลยเห็นไหมนี่ นะคะ นี่ เนาะ นี่นะคะ นี่ มะนาวแม่นะคะ ติดลูกเต็มเลย ถ้าคลิปนี้ ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ